สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องมาแนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันชีนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ วันนี้หวยของเรามาติดตัวฟันนะทุกคน มันมาจังซี่นะคะ ฟัน4นะทุกคนพิเศษนะคะ มา48เอ้ยมา84นะคะ มาฟัน4นะ มารูด4นะคะ แล้วก็ปกติ ก็คือหลุดเลย ถ้าตามสูตรก็คือหลุดเลยนะคะ แต่ถ้าใครเล่นตัวกันอะมาเนี้ยคือเราไม่รู้ว่าคนเล่นในตัวกันหรือเล่นเจาะเล่นตัวกันหรือว่าเล่น ตามสูตรเนาะแต่ว่าถ้าใครเล่นตัวกันคือได้ตัวนี้แต่ถ้าใครเล่นตามสูตรก็คือหลุดนะทุกคนนะ แล้วก็ VIP มานี่เลยนะคะ มา11นะ มาฟัน1นะคะ มารูด1นะมา1มา11อ่ะเจาะ11นะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะ มาติดตัวฟันตัวรูดเนาะ รอบต่อไปกันเลยพี่น้อง พรุ่งนี้วันเสาร์นะหวยใหญ่ออกด้วย โอ้ยหนอ มา วิ่งดูกันเลยนะคะ พรุ่งนี้หวยใกล้กันมากนะทุกคน อ้าวคิดเขียนผิดเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวนะคะ
ว่าในใจมันก็แน่นอนจริงๆแล้วมันรู้ว่ามันคนเดียว ลุยได้
จะวิ่งรูดอย่างเดียวเลย พิเศษวิ่งรูด ได้สูตรเดิมทุกคน
ไอ้มีดมันไม่ยาวมีดมันประมาณนี้ ไม่มีใครหรอกไม่เดินแทง
เจาะ40 43 47นะคะ 51 54 58นะคะ ปกติวิ่งรูด เจาะ 08 VIP เราเหมือนรีบเลยอะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า05นะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะทุกคน ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ปากกานี่เขียนดีจังเลย ตัวเด่นนะทุกคนเด่นนะคะ นี่ตัวเด่นนะ ใครชอบตัวเด่นก็เล่นตัวเด่นนะคะทุกคน นะคะ ประมาณนี้นะ เหมือนมองไม่ชัดเลยอะมืดแล้ว นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครชอบก็ตามมาทุกคน ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะ ปากกาเราเขียนไม่ออกอะทำไงดีพี่น้องแป๊บนึง ปิ้ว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  นะคะ เนี่ยค่ะ ฮานอยของเรานะ พรุ่งนี้นะคะ ใครชอบเล่นตามสูตรก็เล่นตามสูตรนะคะ ใครเล่นชอบเล่นตัวกันก็เล่นตัวกันได้นะคะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ หวยมีเข้าไม่หลุดนะทุกคน ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่าน ขอให้ทุกคนโชคดีปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ